ผัก 6 ชนิดนี้ที่คนท้องควรจะหลีกเลี่ยงการกินแบบดิบๆ หรือถ้าจะกินก็กินแต่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ผักนี่มีประโยชน์มากๆเลยนะคะสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์เพราะว่าจะช่วยในการเพิ่มวิตามินและก็แร่ธาตุต่างๆ ให้กับตัวคุณแม่และก็ทารกในครรภ์แต่ก็มีผักบางชนิดนะคะถ้าคุณแม่รับประทานมากจนเกินไป หรือรับประทานผักดิบๆก็อาจจะส่งผลอันตรายหรือผลเสียกับทารกในครรภ์ได้แต่ผักโดยทั่วไปส่วนใหญ่ก็มีทั้งกินแบบ ดิบๆนะแล้วก็กินแบบที่เราลวกหรือนึ่งก็ได้ก็แล้วแต่นะความชอบของคุณแม่ ซึ่งก็ไม่ได้จำกัดปริมาณในการรับประทานผัก ผักเราสามารถรับประทานได้เยอะ เพราะยิ่งเราทานผักเยอะก็จะช่วยเพิ่มกากใยช่วยลดอาการหรือว่าป้องกันอาการท้องผูกได้นั่นเองค่ะ แต่ว่าผักทั้ง 6 ชนิดนี้ คุณแม่ควรที่จะหลีกเลี่ยงการกินดิบๆ หรือกินแต่เพียงน้อยๆนะคะ แล้วก็ก่อนจะกินก็ต้องดูแลล้างทำความสะอาดให้ดี เพราะผักบางชนิดก็เสี่ยงต่อสารเคมี หรือว่าพวกยาฆ่าแมลงเนี่ยตกค้างได้เยอะเช่นกัน ผักชนิดแรกเลยที่ควรจะหลีกเลี่ยงการกินแบบดิบๆนะคะ นี่ไม่แนะนำเลยผักโขมดิบนะคะ ถ้าคุณแม่จะทานต้องทานแบบสุกอาจจะลวกหรือว่านึ่งก่อน เพราะว่าผักโขมเนี่ยจะเป็นลดการดูดซึมแคลเซียม ลดการดูดซึมของธาตุเหล็กนะคะ เพราะว่าผักโขมถ้ากินแบบดิบๆเนี่ยก็จะมีกรดออกซาลิกนั่นเองค่ะ ลดในการดูดซึมแคลเซียมแล้วก็ธาตุเหล็กนะคะทำให้ทารกได้รับแคลเซียมหรือว่าธาตุเหล็กเนี่ยได้ไม่เต็มที่ เพราะฉะนั้นถ้าหากคุณแม่จะตั้งครรภ์จะทานผักโขมต้องทำให้สุกก่อนนะคะผักที่2นะคะก็คือบรอกโคลีหรือว่ากะหล่ำดอก2ชนิดนี้ไม่ควรที่จะกินดิบอย่างยิ่งนะคะ ถ้าจะกินต้องนำมาปรุงสุกซะก่อน จะลวกจะผัดหรือจะนึ่งก็แล้วแต่นะคะ เพราะว่า ผักบรอกโคลีหรือว่ากะหล่ำดอกนะคะ ถ้าเราทานดิบเนี่ยก็จะเสี่ยงต่อเรื่องของท้องอืดปัญหาเรื่องของระบบย่อย แล้วก็ยังเสริมให้ส่งผลทำให้คุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ยเสี่ยงต่อการเป็นโรคไทรอยด์ได้ง่าย เพราะฉะนั้นบรอกโคลีหรือว่ากะหล่ำดอกได้มีประโยชน์มากๆ แต่ต้องทำให้สุกก่อน ผักที่3นะคะที่คุณแม่ควรจะหลีกเลี่ยงการทานดิบๆ หรือว่าทานได้นะคะ แต่จะทานในปริมาณที่เล็กน้อย ก็คือกะหล่ำดิบนะคะกะหล่ำดิบเนี่ยคนท้องควรที่จะหลีกเลี่ยงจะดีกว่า หรือถ้าทานก็เพียงเล็กน้อยเนี่ยทานได้ เพราะว่ากะหล่ำดิบเนี่ยค่ะมี สารเคมีเสี่ยงต่อพวกสารยาฆ่าแมลงหรือว่าสารเคมีที่ตกค้างได้ง่ายๆมากเลย เพราะว่ามันมีใบที่ห่อตัวเป็นก้อนกลมๆ อาจจะสะสมพวกสารแมลงเข้าไปได้ เพราะฉะนั้นเวลาล้างต้องล้างให้สะอาดล้างให้ดีสำหรับกะหล่ำแล้วก็ไม่ควรจะทานกะหล่ำดิบ เพราะว่ากะหล่ำดิบเนี่ยเสี่ยงต่อมีภาวะท้องอืด เสี่ยงต่อระบบเรื่องของการย่อยอาหาร แล้วก็ยังทำให้มีผลต่อการที่เป็นโรคคอพอกได้กะหล่ำ นะควรจะทานให้สุกปรุงให้สุกแล้วก็ล้างให้สะอาดล้างให้ดีนะคะเพราะว่ากะหล่ำเสี่ยงต่อสารเคมีตกค้างเยอะตัวที่4นะคะก็คือถั่วงอกดิบค่ะคนท้องควรที่จะหลีกเลี่ยงนะคะสำหรับถั่วงอกดิบเพราะว่าอาจจะมีเชื้อแบคทีเรีย ปนเปื้อนมากับถั่วงอกถ้าจะทานก็ควรทำให้สุกก่อนนะทานพวกก๋วยเตี๋ยวหรือผัดถั่วงอก ทำให้สุกๆไว้จะดีกว่านะคะลดพวกเชื้อโรคหรือว่าเชื้อแบคทีเรียที่ปนเปื้อนมากับ ถั่วงอกนะแล้วก็ไม่ควรจะทานดิบๆโดยเฉพาะคุณแม่ตั้งครรภ์ผักตัวที่5นะคะนี่คือไม่ทานดิบเลยก็คือหน่อไม้นะไม่ว่าจะเป็นหน่อไม้ดิบหรือว่าหน่อไม้ฝรั่งนะควรที่จะปรุงให้สุกก่อนเพราะว่าหน่อไม้เนี่ยค่ะ ถ้าทานดิบนะคะก็มีโอกาสที่จะได้รับสารไซยาไนด์ที่อยู่ในหน่อไม้นะคะเพราะฉะนั้นต้องต้มให้สุกต้มให้เดือดนะคะนานเท่าที่หน่อไม้เนี่ยจะสุกถ้าทานสุกก็ได้รับประโยชน์มากกว่าการทานดิบทานดิบเนี่ยเสี่ยงต่อท้องอืดนะเสี่ยงต่อการร่างกายของเราเนี่ยค่ะขาดออกซิเจนได้เลยเพราะว่ามีสารไซยาไนด์นะคะทานดิบนะคะเน้นย้ำนะว่าถ้าทานดิบๆอาจจะทำให้คุณแม่หมดสติได้นั่นเองค่ะแล้วก็อันที่6นะคะก็คือถั่วฝักยาวนะคะถั่วฝักยาวดิบเนี่ยทานได้ไหมทานได้แต่ควรทานในปริมาณน้อยๆแล้วก็ต้องมั่นใจนะคะว่าถั่วฝักยาวเนี่ย ไม่มีสารเคมีตกค้างไม่มียาฆ่าแมลงตกค้างนะคะเวลาล้างจะทานเนี่ยต้องทานให้ต้องล้างให้สะอาดมั่นใจว่าสะอาดนะคะสำหรับถั่วฝักยาวดิบทานได้ไหมทานได้แต่ต้องสะอาดแล้วก็ทานแต่น้อยๆเพราะว่าถั่วฝักยาวเนี่ยอาจจะมีผลทำให้ระบบย่อยอาหารของคุณแม่ไม่ดีส่งผลทำให้อาจจะท้องอืดได้นะถ้าจะทานก็อาจจะลวกหรือว่านึ่งก่อนก็ดีนะคะเพราะฉะนั้นผัก6ชนิดนี้นะคุณแม่ควรที่จะทำให้สุกก่อนทานไม่ควรที่จะทานดิบเพราะอาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพของคุณแม่และก็ทารกในครรภ์ได้นั่นเองค่ะ